สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่ามีไอเดียดีๆ จะมาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ เป็นวิธีการทำน้ำพริกนรก โดยที่เราไม่ต้องใช้เนื้อปลาค่ะ เราจะใช้เนื้อไก่ในการทำค่ะ เราไม่ต้องมาวุ่นวายกับการแกะก้างปลานะคะ แล้วก็ทำออกมารสชาติอร่อยเข้มข้นค่ะ เก็บไว้ได้นานด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มวิธีการทำแล้วก็ดูส่วนผสมกันค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้เป็นเนื้ออกไก่1ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพริกแห้งเม็ดเล็ก พริกแห้งเม็ดใหญ่ แบบนี้ค่ะ ตามด้วยหอมแดง กระเทียม เครื่องปรุงก็จะมีเกลือป่น น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยมาม่าจะเอาเกลือป่นนะคะ ใส่ลงไปในไก่ก่อนเลยค่ะ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็เติมน้ำนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปต้มค่ะ เติมน้ำให้พอท่วมเนื้อไก่ค่ะ ใช้เวลาในการต้มอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีค่ะ จนกว่าเนื้อไก่จะสุก หลังจากที่เนื้อไก่สุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เหลือจำนวนเครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างมาม่าจะใส่ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามดูเพิ่มเติมกันได้ค่ะ หลังจากที่หั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำใส่ครกแบบนี้ค่ะ เราจะนำมาโขลกนะคะ ให้เนื้อไก่เนี่ยเขาขึ้นฟูแล้วก็ละเอียดค่ะ ถ้าหากไม่มีครกจะใช้เป็นวิธีการปั่นก็ได้นะคะ ตามจนเนื้อไก่ขึ้นฟูนะคะ ละเอียดได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะนำกระเทียมที่จะหั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วนะคะนำมาทอดค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ หมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ ทอดจนกว่ากระเทียมเนี่ยจะมีสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ อย่าให้เข้มจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราไปทำน้ำพริกจะทำให้มีรสชาติขมได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทอดหอมแดงต่อกันเลยค่ะ เราก็จะทอดจนกว่าจะเหลืองสวยเลยนะคะ ทอดจนเหลืองสวยดีแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นเรามาดูในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ มาม่าจะนำพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะนำมาปั่นค่ะ หรือว่าจะนำไปโขลกก็ได้นะคะ บางสูตรนี่เขาอาจจะนำไปคั่วหรือว่านำไปทอดก่อนนะคะ แต่มาม่าจะใช้วิธีการที่นำมาปั่นเลยค่ะ ทั้งที่ยังไม่ได้ผ่านความร้อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาปั่นก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ เราก็นำมาปั่นแบบนี้ค่ะ มาม่าใช้วิธีการที่ไม่ผ่านความร้อนเพราะว่าเวลาที่เรานำไปทำน้ำพริกเนี่ยสีเขาก็จะไม่เข้มนะคะ แล้วก็ทำน้ำพริกออกมาสีก็จะสวยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือหลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยยังไงเราก็ยังต้องนำไปคั่วในกระทะอยู่ดีผ่านความร้อนอยู่ดีนะคะ เราจะนำหอมแดงแล้วก็กระเทียมเนี่ยปั่นตามไปด้วยเลยนะคะ หลังจากที่ปั่นส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำใส่ลงกระทะได้เลยค่ะ มาม่าจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ นำเนื้อไก่ใส่ลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยพริกแห้งเม็ดเล็ก พริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ พอใส่ส่วนผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆเปิดแก๊สไฟอ่อนนะคะ ผัดผสมไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เนื้อไก่แล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีได้สักประมาณ 70-80% ค่ะ เราก็จะมาเริ่มปรุงกันด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยผงชูรสเล็กน้อยค่ะ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นก็ผัดผสมด้วยไฟอ่อนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าส่วนผสมทุกอย่างและเครื่องปรุงจะเข้ากันดีค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมเนี่ยร่วนแห้งได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็จะมีน้ำพริกนรกสูตรแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องง้อเนื้อปลากันแล้วค่ะ สูตรนี้นะคะ เนื่องจากเราใช้เนื้อไก่เราก็จะสามารถคุมส่วนผสมของความเค็มนะคะ ที่ได้มาจากเนื้อไก่ค่ะ ไม่เหมือนกับปลานะคะ ซึ่งเนื้อปลาถ้าหากเราไม่ทำเองเราก็จะควบคุมความเค็มได้ยากค่ะ ถ้าหากเป็นเนื้อไก่แบบนี้เราสามารถควบคุมเกลือได้เองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ